ปรุงเกี๊ยวฐานนะครับ อ๋อปาด บ้านเฮาเอิ้นขี้เพี้ย
เอาเลย
ใส่สดๆเลยครับบ่ต้องไปลวกเพราะว่ามัน มันสิเสียรสชาติ เพี้ยอ่อนๆ
แต่บ่บ่ค่อยร้อนปานใดเดะมื้อ
ยกเตาขึ้นเทเลย
เมื่อวานเมื่อวานร้อนกว่านี้แหน่อยู่มื้อนี้เย็นขึ้นมาจักหน่อย ฝนตก เออนี่ครับ ถ้าขี้งัวนี่เป็นตากินอยู่เพราะว่ากินแต่หญ้านะขี้คนนี่
กินบ่ได้
<laughs> สั่งเรือนใดก็ไปฟาดใส่เรือนนั้นใครอยู่ขี้คน
เอาใส่ตองเดียวก็พอ ต่อไปเป็นการซอยหอม โอ้เห็นซอยหอมแล้วคือพองานแต่งเนาะ ซอยหอมทีที
พวกกันไปซอยหอมมันเพิ่นซอยบ่แล้วเป็นจักเทื่อเดะซุมปาดซี้นคือกันเพิ่นจะกินเหล้าโดนโดนนะ ซี้นสองกิโลหนึ่งซอยอยู่เบิดคืนจนฮอดหกทุ่ม
เราขาวโบกยังไงเนาะ เสียดายช่วงนี้เขาพรรษากินเหล้าบ่ได้
ได้แต่เบียร์
กินได้แต่เบียร์ ยังไง
โอ้ทานหน่อยทีเดียวเลย
จั่งใด
ใส่ใบกูดน้ำหน่อยสิหอม ตื่มกัน
เลยผมกักอะ ได้กินใบบักกูดนี่มันสุดยอดอีหลีเนาะมันเข้ากันกับเนื้ออีหลี
โอ้ยเข้ากันครับ
สุดยอดแรงบ่ว่าแต่เนื้อซุเมนูล่ะแหม
คักคักคัก
แต่มันว่าอั่นใบมะกรูดนี่มัน โอ้สมุนไพรขั้นเทพแรงอีหลี
ไม่ทันที ต่อไปเป็นการปรุง ใส่พริกกับพริกกับขัวเองหอมๆมาแต่บ้านตำกระโปกกระเปกหน่อย
ตำแหลกก็บ่แซ่บเดะ
น้ำแดกว่าเสีย ใส่กับขัวมันจักหน่อย ใส่หลายใส่หลายมันบ่ดีไหมเพราะว่ามันสิแข็ง
แม่นอยู่มันแข็งเร็วเดะ
ใส่น้ำปลาไป ขาดบ่ได้ก็คือ ชูรสโอ้โอ้โอ้
ใส่แบบโอ้
โอ้ ใส่แบบโอ้
คนติบัด
ต่อไปคือการคน นี่คือเมนูอันเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นแจ่วนะครับ บ้านเฮาเอิ้นแจ่ว ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเกาะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเพี้ยดิ
แล้วแล้วเฮาก็สิ ปาดตับซิมนะครับ ว่าแซ่บบ่
เอากินโซ่เลย
อินโซเลย
เสียบบ่เสียบนี่ให้พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เรื่องเสียบนี่บ่ต้องห่วงอยู่แล้วติ
อืมตอนใหญ่ๆจักหน่อย
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
เอ้ย
อื ม
ความหวานของตับติ
บอกได้เลยว่าสุดยอด
เออ
โอ้คัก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 อีหลี เดี๋ยวพอกันช่วงต่อไปครับ เป็นการ ก้อย